ครับกลับมาพบกับคลิปจาก Erena อีกครั้งนะครับผมโดยในคลิปนี้ฮะเราจะมาแนะนำนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้ครับในการเล่นเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับผมจะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกครับผมก็คือการจัดการ stamina ในเกมนี้นะครับมี stamina ด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญทีเดียวครับผมในการที่จะออกสำรวจพื้นที่อันกว้างใหญ่ คล้ายๆกับเกมเซลดานะครับผมก็คือเมื่อคุณปีนนะฮะหรือว่ามีการใช้การบินเนี่ยก็จะมีการเสีย stamina ไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีนภูเขาปีนตึกนะครับผมหรือแม้กระทั่งว่ายน้ำนั่นเองถ้าจัดการไม่ดีนะครับผมก็อาจจะตกลงมาตายได้นะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ผู้เล่นหลายคนนะครับอาจจะเข้าใจผิดนะครับผมก็คือการกระโดดรัวๆนั้นนะครับจะทำให้คุณเนี่ยเสีย stamina ได้มากกว่าการปีนปกตินะครับคือถ้าอยากจะปีนสูงๆเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รีบเนี่ยครับผมให้ใช้การปีนปกติจะปีนได้ไกลกว่านั่นเองนะครับ อย่างต่อมานะครับผมก็คือให้คุณเรียนรู้นะครับระบบธาตุที่จะจัดในทีมนะครับซึ่งในเกมนี้นะครับตัวละครต่างๆก็จะมีธาตุประจำตัวนะครับแล้วก็ธาตุเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในทีมนะฮะมีตัวละครธาตุเดียวกันสองตัวนะครับก็จะได้โบนัสแต่ละธาตุนั้นไปนะฮะซึ่งก็มีหลายอย่างนะครับหรือจัดธาตุที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับสี่ตัวนะฮะคุณก็จะได้โบนัสมาเช่นกันนะครับผมใช้สิ่งเหล่านี้ครับในการที่จะเรียนรู้ในการจัดทีมเพื่อไปลง dungeon หรือว่าผ่านภารกิจนะครับ อย่างต่อมานะครับผมเสาที่เราได้เห็นนะฮะเสาใหญ่ที่ใช้เปิดแผนที่นะครับหรือว่าที่ชื่อว่า Statue of the Seven นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามัน heal เราได้ด้วยนะครับเพียงกดขอพรที่เสานะครับแล้วก็จะมีขึ้นหน้าต่าง heal มาให้เรานะฮะซึ่งจะเป็นการ heal ให้ฟรีๆนะครับไม่เสียอะไรเลยนะครับผมเราไม่ต้องไปเสียอาหารด้วยนะครับใครเดินผ่านเสาเหล่านี้นะฮะก็กดใช้เสาได้เลยนะครับและเสาเหล่านี้นะครับผมประจำแผนที่ยังมีธาตุต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นมอนสเตดนะครับผมก็จะเป็นธาตุลมลี่อยู่ก็จะเป็นธาตุดินนะครับผมซึ่งเสาเหล่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนธาตุของตัวละครตัวเอกเราได้ด้วยนะฮะให้เป็นธาตุตามที่เรากดสำรวจนะครับเอาไว้จัดทีมก็ได้นะครับโดยเฉพาะทีมธาตุดินนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวเท่านั้นเองนะครับ ข้อควรที่รู้ต่อมาครับผมเป็นข้อหลักประจำเกม Open World ทั้งหลายนะครับก็คือให้พยายามสำรวจ map ให้ได้มากที่สุดนะครับผมก่อนที่จะทำ quest อะไรต่างๆนะครับซึ่งก็จะเน้นไปที่การเปิดเสา warp ทั้งหลายนั่นแหละนะครับซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินทางได้รวดเร็วยิ่งขึ้นไปฟาร์มของหรือว่าไปทำ quest ภารกิจต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับและที่สำคัญในเกมนี้เนี่ยการเปิดเสาหรือว่าการปลดล็อกโซนต่างๆเนี่ยก็จะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นส่วนที่ทำสำคัญเช่นกันในการเปิดเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับผมพยายามเก็บรักษา Primo Gems ไว้สำหรับการเปิดกาชา summon นะครับผมพยายามอย่าเอาไปทำสิ่งอื่นที่ไม่จำเป็นมากนักนะครับเพราะว่าแน่นอนอย่างที่เรารู้กันว่าความเกลือนะฮะเป็นส่วนสำคัญแน่นอนพึ่งการเปิดกาชาเนี่ยก็ยังได้ค่าเงินอื่นๆนะครับผมเอามาเพื่อที่จะใช้ไปซื้อเศษสำหรับเปิดกาชาอีกด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นพวก Stardust ทั้งหลายนะครับผมซึ่งคุณจะได้ Stardust มานะครับซึ่งมีสองแบบนะครับสามารถเอาไปแลกเป็นไอเทมพวกเฟสต่างๆนะครับผมซึ่งจะใช้ในการเปิดกาชานั่นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่เปิดนะครับให้เปิดที่แพ็คคูณสิบเสมอนะฮะเพราะว่ามันจะการันตีสี่ดาวมาได้นะครับผมอย่างน้อยก็ได้อาวุธได้ตัวละครที่ดีนะครับอย่าไปเปิดอันเดียวนะฮะเกลือแน่นอน เรื่องสำคัญสุดท้ายนะครับผมที่จำเป็นเลยก็คือ Daily Mission นะครับ เมื่อคุณ rank สิบสอง แล้วเนี่ยคุณจะปลดล็อก Daily Mission หรือ Mission ประจำวันนะฮะ ซึ่งพยายามทำทุกวันนะครับ เพราะว่าให้ของที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ Primo Gem ที่เยอะด้วยนะครับผมทำให้คุณสามารถจะไปเปิดกาชาได้ไวขึ้นนะฮะ แล้วก็ทำให้คุณได้ตัวละครที่ต้องการมาได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับผมสำหรับข้อแนะนำสำหรับมือใหม่นะฮะที่เริ่มเล่น Genshin Impact นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมก็มาลองกันได้นะฮะ เกมสนุกทีเดียว สายฟรีก็เล่นได้นะครับ จริงๆแล้วนะฮะถึงจะมีใครบ่นว่าเกลือเกลือนะครับแต่ก็เกลือจริงๆนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่ามันเล่นได้นะครับ เป็นเกม Open World ที่สนุกนะฮะเล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทาง Erena ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะวันพุธนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย